ภาพแบบนี้มันไม่ควรถูกเอาออกมาขายให้กับเพื่อนๆเลยเนี่ย วันนี้เราก็จะมาคุยถึงราคากระเป๋าที่จ่ายเงินเกือบ ห้าหมื่น บาทนะคะ คือมันไม่ ถ้าเราจะจ่ายเงินราคาสูงขนาดนี้เราก็ควรไม่ได้กระเป๋าคุณภาพที่ต่ำแบบนี้เหมือนกับใช้เครื่องจักรแล้วก็เป็นแบรนด์แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่เบนได้มีการ unboxing กระเป๋าใบนี้ไปนะคะ ก็ด้วยความที่อยากได้มากๆ ก็เลยมองข้ามจุดที่สำคัญของตัวกระเป๋าไปนะคะ เพราะว่าตัวกระเป๋าจริงๆค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆเลย แต่เบนลืมมองไปเรื่องของคุณภาพของตัวกระเป๋าค่ะ ที่แบบเดี๋ยวนี้คือการซื้อกระเป๋าอะราคาใบหนึ่งอะก็ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น แล้วนะคะ โดยเฉพาะแบรนด์ Chanel แล้วนอกจากนั้นอะเรายังโดนราคาที่บวกเพิ่มไปจากการ up ของ reseller เข้าไปอีก คือกระเป๋าบางใบที่เล็กๆมากๆอะ คือราคาก็พุ่งสูงไปจริงๆ แบบเกือบจะเป็นเจ็ดนิ้วสมัยก่อนเลย แต่คุณภาพของตัว Chanel อ่ะ คือเดี๋ยวนี้กระเป๋า ห้าหมื่น อ่ะ คุณภาพของเขาอ่ะคือไม่ดีเลย และทางเลือกของผู้บริโภคอย่างเราๆ คือเราไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เลือกกระเป๋าหลายใบไงคะ เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยมาเพียงแค่หนึ่งใบ คือเขาไม่สามารถที่จะเอากระเป๋าอะออกมาให้เราเลือกได้หลายๆใบเนาะ เพราะว่า หนึ่งมันเป็น hot item ถ้าหยิบมาให้เราเลือกเนี่ย คนที่อยู่ข้างๆเราก็จะเห็นว่ากระเป๋าตัวนี้มันมี ซึ่งโอกาสที่เราจะได้เลือกใบที่แบบ คิว ซี ที่ดีเนี่ยมันไม่มีเลย แล้วทำไม Chanel ถึงไม่มี คิว ซี ที่ดีมาให้กับเราก่อนที่จะมาถึงเรา แต่ถามว่าเบนน่าจะ return หรือเปล่าด้วยความที่ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วอะค่ะ ตัวกระเป๋าอะมันหาไม่ได้แล้ว คือมันไม่สามารถจะ return แล้วจะได้กระเป๋าตัวเดิมมา คือบางทีอะถ้าเรา return เนี่ยมันก็จะได้เป็นเครดิตใช่ไหมคะ ประเทศไทยมันไม่เหมือนต่างประเทศ เพราะต่างประเทศเนี่ยถ้า return เป็นเครดิตเงินคืนเนี่ยมันได้เงินคืนเลย แต่ประเทศไทยเหมือนเป็นเครดิตร้าน ที่คุณจะต้องใช้เงินให้หมดภายในกี่เดือนก็ว่าได้ ซึ่งก็ถามว่าเอาเปรียบผู้บริโภคไหม ค่อนข้างที่จะเอาเปรียบผู้บริโภคเลยนะคะ เพราะจริงๆอย่างบางแบรนด์เนี่ยก็สามารถที่จะเป็น return ได้ เพราะว่าสินค้าของเขาเนี่ยมันเป็น defect มันไม่ใช่เกิดจากที่เราอะเอามาใช้แล้วมันเป็น แต่มันเกิดจากที่ว่าสินค้าตัวนี้มัน defect จริงๆ ดังนั้นวันนี้เบนก็เลยจะมาบอกเลยว่าเบนอะคือซื้อใบนี้มา แล้วก็คือเพิ่งมานั่งสังเกตให้ดีๆนะคะ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆดู ซึ่งใบนี้แบบคือไม่อยากจะบอก คือดูสิคะ คือเบนจะให้ดูเลยนะ เห็นไหมคะ คือตัวตรงนี้ของตัวกระเป๋าอะมันเป็นแบบนี้ คือมันเป็นแบบนี้ทั้งที่เบนน่ะยังไม่ได้ใช้งานเลย คือคุณภาพของตัวด้านนี้มันควรจะเหมือนกับคุณภาพด้านนี้ถูกไหมคะ แต่ดูสิมันยับแบบนี้ ถ้าถามว่าเบนจะ return ไหมเบนคงไม่ return แต่เบนน่ะอยากจะมาบอกเพื่อนๆจริงๆว่าแบรนด์ระดับโลกอ่ะเดี๋ยวนี้คือการทำ คิว ซี ของเขาอะคือแย่มากๆ คือแย่จนแบบงงมากว่าเขารีบขายเราหรอ และนี่ก็คือตัวอย่างอะค่ะของตัวกระเป๋าที่มันเป็นแบบนี้ ความรู้สึกอะ ที่เหมือนกับเรามานั่งดูอีกทีอะค่ะ คือกระเป๋าคุณภาพมันอะคือถ้าใครบอกว่าใบนี้เนี่ยมันเป็นกระเป๋าปลอมก๊อปเนี่ยเบนก็เชื่อนะคะ เพราะว่าคุณภาพมันไม่มีความ standard เลย แล้วพอมันมาแบบนี้ตั้งแต่ต้นเลยอะค่ะ คือคุณภาพของตัว Product เนี่ยมันมันแย่จริงๆ คือคิดว่าเป็นของปลอมด้วยซ้ำนะ ถ้าไม่ได้ซื้อเองเนี่ย มาดูค่ะใบยอดนิยมนะคะ ที่มีการ mark up ราคาไป คือสัดส่วนของตรงนี้มันไม่ balance กับตรงนี้เลยเห็นไหมคะ ว่าตรงนี้มันหายยุบเข้าไปนิดนึงอะค่ะ คือเป็นเหตุผลจริงๆที่ว่าตัวกระเป๋าเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะมีความไม่สวยอะและนอกจากนั้นนะคะคือคือตรงเนี้ยมันดูแบบมันไม่ตรงอะ ถ้าใครเก็บใบเนี้ยก็จะต้องเอาตัวกระดาษเนี่ยค่ะมาดามอันนี้ไว้นะ เออแล้วนอกจากนั้นความป่องคุณดูสิ เห็นใบนี้ไหมคะ ถ้าดูจากตรงนี้เนาะมันยุบเข้าไปแบบนี้อ่ะมาดูด้านนี้ เห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันหะมันดูแบบยุบเข้าไปมาก คือกระเป๋าแบบคุณภาพคือแย่ขึ้นทุกวันแต่ราคาแพงขึ้นทุกวันเลยอะแล้วคือการที่เราจะคืนกระเป๋าเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้กระเป๋าแล้วไงคุณ เพราะว่าเขาก็คือ เอากระเป๋าอาจจะเอาไปขายคนอื่นได้เลยอะเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าแบรนด์ที่เรารักอะเดี๋ยวนี้คุณภาพมันเป็นแบบนี้อะดูสิเห็นไหมความเย็บของซิปอะแล้วความป่องของหนังอะก็แตกต่างกันเห็นไหมทรงด้านนี้คือกว้างไปอีกนิดนึงส่วนตรงนี้หายไปคือมันควรจะขึ้นมาอีกตรงนี้นิดนึงอะค่ะ คือถ้าจะบอกแล้วมันเป็นข้ออ้างว่าตัวกระเป๋าอะเป็นการผลิตด้วยแบบคน by คนมันว่ามันไม่ใช่สุดท้ายแล้วมันผลิตด้วยคน by คนอะแต่มันจะต้องมีการผ่าน คิว ซี ถูกไหมคุณ คือการผ่าน คิว ซี ว่าว่าคัดเลือกว่ากระเป๋าใบนี้ควรเอาไปแก้ไขแล้วก็ค่อยกลับเอามาขายให้ลูกค้า ไม่ใช่ให้ลูกค้าเป็นคน คิว ซี แล้วก็ return กลับมา คือซึ่งแปลกประหลาดมากกับการทำงานแบบนี้นะคะ โดยส่วนตัวของเบนน่ะ คือก็อยากจะมา compare ให้กับเพื่อนๆว่าแบบใจเย็นๆยังไม่ต้องรีบซื้อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณภาพของกระเป๋ากลายเป็นว่ากระเป๋าก๊อปบางใบอ่ะอาจจะทรงเป๊ะกว่ากระเป๋าของจริงก็เป็นได้ค่ะ วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับเบนนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้กับช่องของเบนด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้เบนก็มา บอกเล่าให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังแบบมองหาว่าเดี๋ยวนี้คือการซื้อกระเป๋าราคาแพงอ่ะ คุณจะต้องดูด้วยว่าตัวกระเป๋าอ่ะมัน คิว ซี ผ่านหรือเปล่า ก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เบนนะคะพูดมาเนี่ยเบนพูดถึงกระเป๋าที่ราคาเนี่ยเกิน ห้าหมื่น บาทที่เขาเนี่ยเอามาชาร์จเงินกับเราอะนะคะ ซึ่งมันเป็นราคาที่ค่อนข้างสูงจริงๆ คือคุณภาพเนี่ยมันควรจะได้ด้วยเพราะกระเป๋าใบนี้บางแบรนด์อะคือเป็นไซส์ใหญ่แล้วก็ทำด้วยคุณภาพที่ดี และเราอะควรที่จะได้คุณภาพที่ดีมากกว่านี้ ไม่การตัดเย็บของเขาเนี่ยควรจะดูดี ดูเท่ากันและไม่ควรจะดูเหลื่อมล้ำกันโดยไม่เท่ากันเลยอะนะคะ ทุกใบเนี่ยควรมีคุณภาพที่เหมือนกันเพื่อมั่นใจเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นแบรนด์ luxury ระดับโลก ถ้าใครที่มีใบนี้อยู่นะคะ หรือ สอง ใบก็ลองเอามาเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะคะ ยิ่งคนมีกระเป๋าแบบนี้ หรือจะเป็น Vanity Box แบบนี้เยอะๆเนี่ยค่ะ ก็จะเข้าใจเลยว่าคุณภาพของกระเป๋าที่มีแต่ละใบอ่ะมันเท่ากันหรือเปล่า มันเหมือนกันหรือเปล่า